สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการอนาคตเมืองไทยกับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์นะคะวันนี้พามาดูอนาคตราคาทองคำค่ะเอาใกล้ๆตรงนี้แหละค่ะหลายๆคนถามว่าจะลงไปถึงบาทละ หนึ่งหมื่นหกพัน หรือเปล่านะคะวันนี้ราคาทองคำสำหรับวันนี้นะคะก็ขยับขึ้นมาบาทละสามร้อยห้าสิบบาทถ้าย้อนหลังกันไปดูตั้งแต่เปิดวันแรกสงกรานต์โอ้ช่วงสงกรานต์นั้นท่านผู้ชมคงจำกันได้ใช่ไหมคะราคาทองคำตลาดโลกดิ่งลงมาอย่างแรงสองวันลงมาสองร้อยหกสิบดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะราคาในบ้านเราเปิดมาวันนั้นเนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาทบาทละนะคะมาถึงวันนี้วันนี้ราคาทองคำในบ้านเรานะคะทองคำแท่งบาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ ถามว่าอะไรทำให้ราคาในมันดิ่งลงมาขนาดนี้ทั่วโลกแห่ขายทองคำแล้วทิศทางจะเป็นอย่างไรแรงขายจะมีอีกมากไหมหลายๆคนบอกจะรอซื้อแถวแถวบาทละ หมื่นหกพัน จะได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวช่วงท้ายรายการคุยเรื่องนี้กับนายกสมาคมค้าทองคำมองทะลุถึงราคาทองคำว่าจะเป็นอย่างไรช่วงท้ายรายการนะคะช่วงแรกจะพาไปดูเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทที่แข็งค่าในวันนี้แข็งค่าที่สุดในรอบสิบหกปีท่านผู้ชมจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่มีการลอยตัวค่าเงินบาทได้ไหมคะวันนั้นเงินบาทอยู่แถวๆยี่สิบหกบาทมาถึงวันนี้นะคะวันนี้เงินบาทของไทยแข็งค่าขึ้นไปนะคะอยู่แถวแถวยี่สิบแปดบาทห้าสิบห้าสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐเพราะอะไรนะคะถ้าเทียบกับประเทศคู่แข่งทางการค้าของเราแล้วถือว่าเงินบาทของไทยแข็งค่ามากกว่าประเทศอื่นๆตั้งแต่ต้นปีจนถึงขณะนี้เงินบาทแข็งค่าขึ้นมาแล้วประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเขาเตรียมเรียกประชุมสมาชิกในวันพุธนี้นะคะเพื่อจะหาแนวทางข้อสรุปร่วมกันแล้วก็นำเสนอต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณบุญทรงเตริยาภิรมย์นะคะในปลายสัปดาห์เรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทฝากฝั่งของแบงก์ชาติค่ะผู้ว่าแบงก์ชาติก็ออกมายอมรับนะคะว่าเงินบาทช่วงนี้แข็งค่าเร็วเกินไปแล้วก็เตรียมออกมาตรการรองรับนะคะในมุมของนักวิชาการมองเรื่องนี้อย่างไรนะคะเดี๋ยววันนี้เราคุยกับท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยรองศาสตราจารย์ดรเสาวณีย์ไทยรุ่งโรจน์สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเงินบาทแข็งขึ้นมาอย่างอย่างที่ผู้ประกอบการส่งออกตกใจแล้วก็บอกว่าถ้าแข็งต่อไปแบบนี้เนี่ยส่งออกไทยไปไม่ถึงฝันแน่
ค่ะบ่นกันมากเลยนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
เขา มักจะบอกว่าแข็งค่าขึ้นน่ะเข้าใจได้นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าอยากจะให้แข็งค่าขึ้นตามภูมิภาคนะคะแต่ว่าอย่างที่เราทราบแล้วว่าค่าเงินบาทไทยเนี่ยแข็งค่าขึ้น
อืม
หกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ประมาณนั้นนะคะขณะที่คนอื่นในภูมิภาคในประเทศอาเซียนด้วยกันทั้งหมด
ค่ะ
สิบ ประเทศนะคะไทยแข็งค่ามากที่สุด
อืม
และมันก็มีบางประเทศที่อ่อนค่าลงเราบอกว่าเงินมันจะท่วมโลกละไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น
อืม
ไม่ว่าจะเป็นยุโรป
ค่ะ อืม
หรือไม่ว่าจะเป็นอเมริกาอเมริกาก็ คิว อี สามนะคะญี่ปุ่นก็เอาเยนออกมานะเพื่อจะให้ค่าเงินเยนอ่อนเพราะงั้นเงินสกุลหลักของของโลกเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ มันอ่อนลง
มัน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 ออกมาเยอะมากมันก็อ่อนลงเพราะงั้น
คือพูดง่ายว่าเงินสกุลหลักของโลกเนี่ยเขาก็อยากให้อ่อนค่า เพื่อที่จะให้ส่งออกของเขาเนี่ยถูกลงเมื่อเทียบกับประเทศต่างๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่พอเงินสกุลหลักของโลกอ่อนค่าลงไป เงินสกุลตรงข้ามอย่างเราก็แข็งค่า
ค่ะ
ส่วนขึ้นไป
มันมันจะเป็นไปตามหลักของ demand และ supply นะคะ
อืม
ปริมาณเงินเนี่ยปริมาณเงินบาทสมมติว่ามีอยู่จำกัดนะคะ
ค่ะ
แต่ปริมาณเงินของต่างประเทศเนี่ยมันออกมามากขึ้น
อืม
เพราะงั้นถ้าเกิดว่าของที่มีน้อยลงค่าของมันก็จะมีค่านะคะของที่มีมากค่ามันก็จะ
มันก็มากขึ้นอืม น้อยลงไป
น้อยลงนะคะจะให้เข้าใจง่ายๆคือว่าเนี่ยถ้าดอลลาร์ก็มีเยอะเทียบกับบาทบาทก็มีน้อยนะคะ
อืม
ทีนี้ ประเทศใน ประเทศที่เงินที่ก็จะเข้ามาเนี่ยนะคะมันก็จะไม่มีประเทศไหนที่จะมี อนาคตเท่ากับในภูมิภาค อาเซียนเอเชียนะคะแต่ว่าในเอเชียคน
อืม
คนส่งออกก็บอกว่าแล้วลองดูมาเลสินะคะดูเวียดนาม
ค่ะ
ดูคู่แข่งใกล้บ้านเราเลยนะคะ
คืออย่างเวียดนามเงินเขาอ่อนกว่าเราเยอะ
ใช่มันมีมันมีประเทศ มาเลนะคะกับลาวเท่านั้นแหละที่เงินแข็งค่าขึ้น เรานี่แข็งค่าขึ้น หกเปอร์เซ็นต์
มาเลยรู้สึกขึ้นขึ้นมาประมาณสองเปอร์เซ็นต์
มาเล สองเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์
ถ้าเทียบกับช่วงต้นปีที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ สองเปอร์เซ็นต์
อ่า
นะคะ ถ้าเป็นถ้าเป็นประเทศอื่นเช่นสิงคโปร์บรูไนอินโดนีเซีย ประมาณ อ่อนหมด
อืม
อ่อนด้วยนะขณะที่เขาก็บอกว่าคือเงินเงินต่างประเทศก็ออกมามากนะคะแต่ว่าของเขาเนี่ยยังสามารถทำให้ค่าเงินอ่อนอยู่ได้
คือ ค่ะ ค่ะคือวันนี้ต้องบอกท่านผู้ชมว่าผู้ส่งออกเขาบอกว่าเขาทำสัญญาขายสินค้าเนี่ย
ค่ะ
ตอนขายสินค้า หนึ่ง ดอลลาร์ทำไว้ว่า อ่ะ รับมา หนึ่ง ดอลลาร์ แลกเงินบาทได้ สามสิบ บาท
ค่ะ
แต่วันนี้รับมา หนึ่ง ดอลลาร์ แลกเงินบาทได้ประมาณ ยี่สิบแปด บาทกว่าๆ
บาท ค่ะ
ขาดทุนเห็นเห็น
ค่ะเขาก็จะบอกว่า ชัดเจนก็คือว่าคือขาดทุนเห็นเห็นนะคะแล้วต้นทุนเขาก็แบบว่าค่าแรงเขาสูงขึ้น
ค่ะ
นะคะเป็นช่วงที่ว่าออเดอร์การส่งออกเนี่ยก็มีปัญหาอยู่ก็คือว่าประเทศที่ค่าเงินอ่อนเขาแข่งขันลำบากและประเทศที่ยุโรปมีปัญหาอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังมีเงินฝืดอยู่นะคะทั้งหมดเนี่ยทำให้จริงๆแล้วเนี่ยเศรษฐกิจโลกไม่ได้ฟื้นตัวอย่างชัดเจนนะคะก็มีมันหลายเด้งมากสำหรับผู้ประกอบการ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะ
วันนี้ผู้ประกอบการปวดหัว
แล้วก็บอกว่า แล้วเราจะบอกว่าให้ผู้ประกอบการเนี่ยแบบว่าทำประกันความเสี่ยงไว้นะคะแต่ค่าค่าเงินมีทิศทางที่มันจะแข็งค่าแบบนี้ต้นทุนค่าประกันความเสี่ยงมันก็สูงขึ้น
มันก็สูงมาก
นะคะเพราะฉะนั้นต้นทุนที่สูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าแรงนะเรื่องของค่าประกันความเสี่ยงนะคะขณะที่เศรษฐกิจโลกนี่ยังฟื้นไม่ชัดเจนออเดอร์ก็ไม่ชัดเจน
อืม
ยังมาโดนว่าอุ้ยส่งออกไป
อืม
ตอนนี้ทอนกลับมาเป็นเงินเป็นเงินบาทแล้วมันได้เหลือแค่นี้มันก็ไม่พอที่จะจ่ายค่าอะไร
อืม ค่ะ
ก็เลยเป็นข้อร้องเรียนมากสำหรับสินค้าประเภทที่ใช้
แรงอืม
แรงงานแล้วก็เรียกว่า local content น่ะนะคะถ้าเกิด
ใช่ วัตถุดิบในประเทศ
ใช่ถ้าเกิดว่า อะไรแล้วนำเข้ามาแล้วประกอบประกอบส่งออกอันเนี้ยอันนี้จะดีมากในช่วงที่นำเข้าเยอะนะคะ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นประเทศประเภทสินค้าประเภทสินค้าเกษตรอุตสาหกรรมแปรรูปนะคะ
อืม
สิ่งทออัญมณี ภาคบริการบางภาค
เจอเจอทั้งค่าแรงเจอทั้งวัตถุดิบในประเทศไม่ได้กำไรจากเรื่องของการนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะอันนี้เราสำรวจผู้ประกอบการนะคะซึ่งสำรวจเมื่อ สิบแปด เมษายนนี่เอง
ค่ะ
สมาคมต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการที่ใช้วัตถุดิบในประเทศมากอ่ะ
อืม
จะร้องมากเลยว่าเขาแบบ ทานทนได้อีกไม่นานนะคะ
อืม
แล้วก็สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือว่า กำไรเขาเนี่ยหดลงไปต้นทุนเขาสูงขึ้น
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็ทำให้การส่งออกเนี่ยนะคะ ลดลงประมาณ สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในกลุ่มที่เราสำรวจนะคะ
ค่ะกลุ่มไหนคะลงถึง สิบสี่จุดเจ็ด อะค่ะ
กลุ่มภาพในภาพรวมของเอ่อของผู้ประกอบการนะคะคือบางคนเนี่ยก็จะบอกว่า
อืม
คือประมาณประมาณ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะที่บอกว่าการยอดการส่งออกลดลงนะคะ
อืม
แล้วโดยรวมลดลงแล้วเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปลบ สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะอันเนี้ยแล้วก็ออเดอร์ในรอบถัดไปเนี่ยก็ลดลงประมาณ
อืม
สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะยอดรับคำสั่งซื้อในปัจจุบันนะคะเพราะงั้นจริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลคงจะไม่ไปถึงเป้าที่เราคาดว่าการส่งออกจะเป็นเท่าไหร่คงจะไปได้ยากมากนะคะแล้วการส่งออก
อืม ส่งออกส่งออกเขาบอกว่าตั้งเป้าปีนี้จะโตสัก
ส่งออก
เก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะก็คงถ้าเกิดเราถามผู้ประกอบการเนี่ยถามสมาคม ต่างๆเนี่ยก็จะบอกว่าเขาคิดว่าเขาไม่สามารถทำได้ขนาดนั้นแล้วนะคะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม ค่ะ
แล้วผลกระทบของมันนะคะ เราบอกว่าผลกระทบเป็นยังไงเนี่ยเราก็มันมันอาจจะยากที่จะบอกถึงผลกระทบแต่ว่าเราก็ใช้โมเดลที่จะลอง ประมาณการผลกระทบดู
ค่ะ
ในการที่ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันจะมีผลกระทบต่อการส่งออกนะคะ
อืม
ส่งออกเนี่ยจะจะจะลดลงประมาณ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะ ทีนี้ค่าเงินบาทถ้าแข็งขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็
ก็เจอไปตั้งเกือบเกือบสองเปอร์เซ็นต์แล้วกับการส่งออกที่หายไปใช่ไหมคะอาจารย์
อ่ามันก็จะเป็นอ่าใช่นะคะใช่ค่ะเพราะงั้นเราบอกว่ารัฐบาลตั้งเป้าไว้ เก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้างดลบไป สองเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืม
แล้วก็การส่งออกเนี่ยโดยเฉพาะอันที่มันกระทบเนี่ยจะเป็นผู้ประกอบการภาคที่ใช้แรงงานเยอะนะคะถึงแม้แรงงานจะขึ้นค่าแรงขึ้นมาก็ตามแต่จะมีผลกระทบต่อเนื่องถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าเขาจะทานทนได้ไม่นาน
อืม ค่ะอันนั้น
และไม่สามารถจะอยู่ในภาคธุรกิจนี้อีกได้นาน
ค่ะอันนั้นคือในมุมของผู้ประกอบการนะคะอาจารย์แต่บางท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะแล้วสาเหตุที่แท้จริงของเงินบาทที่มันแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับเงินสกุลอื่นๆในภูมิภาคนี้เนี่ยมันคืออะไรเป็นเพราะว่ามันมีเงินเข้ามาถาโถมเข้ามามากจริงหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ เงินต้องเงินต้องมีมากแน่เงินต้องเข้ามามากถ้าเกิดเทียบขึ้น
เงินดอลลาร์เข้ามา
ใช่ต้องมีเงินดอลลาร์มากกว่าเงินบาทความต้องการเงินดอลลาร์ต้องมากกว่าความต้องการของเงินบาท
อืม
นะคะ ความต้องการของเงินบาทมีมากกว่าความต้องการของเงินดอลลาร์ดอลลาร์นี่มี supply มาก
คือ supply ดอลลาร์เข้ามาเยอะ
นะคะ supply ดอลลาร์เข้ามาเยอะนะคะขณะที่
พอต่างชาติเอาดอลลาร์เข้ามาเนี่ยเขาก็ต้องเอาดอลลาร์มาแลกเป็นเงินบาท
ค่ะ
เลยทำให้มีความต้องการเงินบาทในตลาดเงินมากขึ้น
ใช่ ถ้าเกิดว่าต้องมีความต้องการเงินบาทมากขึ้นค่าเงินบาทมันจะมีค่ามากขึ้นเพราะมีคนต้องการมากนะคะนี่คือหลักการง่ายๆถ้าจะบอกว่า
อืม
อัตราแลกเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะมันก็ต้องเห็นว่า มีความต้องการเงินบาทมากขณะที่มีดอลลาร์เนี่ยมีเหลือนะคะก็เป็นหลักการง่ายๆอย่างนี้เพราะงั้นมันต้องตอบว่าเงินนะต้องไหลเข้ามามากนะคะ
อืม
แต่เงินที่ไหลเข้ามามากนี่ไหลเข้ามาในไหนนะคะถ้าเราจะดูนี่คือเราก็บอกว่าตลาดหุ้นเราก็ดีแหละนะคะ
อืม
ต่างชาติยังซื้อสุทธิอยู่
ค่ะ
แต่ว่าถ้าไปดูตลาดตลาดพันธบัตรใช่นะคะถ้าเทียบกับปีที่แล้วถึงถึงตอนนี้นะคะ
ตราสารหนี้
ปีต้นปี สองพันสิบสอง กับปัจจุบันปี สองพันสิบสาม เนี่ยมันเพิ่มขึ้นประมาณจาก สี่แสน กว่าล้านเนี่ยเป็น แปดแสน กว่าล้านนะ เพราะงั้นเงินมันไหลเข้ามาจริงๆอ่ะ
คือเงินลงทุนเนี่ยท่านผู้ชมต้องบอกว่านอกจากจะลงทุนในตลาดหุ้นแล้วต่างชาติเนี่ยวันนี้ที่มาก็คือในตลาดตราสารหนี้ระยะสั้น
ค่ะ
นะมาลงทุนระยะสั้นในตลาดตราสารหนี้จึงมีข้อเรียกร้องจากนักวิชาการก็ดีหรือคนในแวดวงว่าเอ๊ะทำไมไม่มีการสกัดกั้นเงินร้อนตรงนี้
ค่ะ
นะอาจารย์มองยังไง
ก็ มีเป็นเป็นคนที่เสนอแนะในเรื่องอของการใช้มาตรการที่ต้องดูแลเรื่องของค่าเงินบาทอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าก็มีหลายขั้วมากเลยคือวิธีการก็อาจจะมีคนเรียกร้องโดยภาครัฐบาลเรียกร้องให้ลดลดดอกเบี้ย
ใช่
ดอกเบี้ยนโยบายนะคะ
ดอกเบี้ยนโยบายนี่ได้ได้ยินรองนายกกิติรัตน์เนี่ยพูดเรื่องนี้มาเกือบสามเดือนแล้ว
ใช่ค่ะก็มีหลายหลายนักวิชาการหลาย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 คนที่เห็นแบบนี้ท่านอาจารย์ดรสุภวุฒิสายเชื้อก็เห็นแบบนี้ดรธนงก็เห็นแบบนี้นะคะ
บอกว่าดอกเบี้ยมันควรจะลงมาเพื่อไม่ให้เงินร้อนเนี่ยเข้ามาแห่เข้ามาที่จะมาเก็งกำไรหรือว่ามากินส่วนต่างดอกเบี้ยตรงนี้
ใช่ค่ะแต่ประเด็นของข้อโต้แย้งของของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะเราก็ทราบดีว่าใช้นโยบายดูแลเรื่องของเงินเฟ้อที่เรียกว่า
ค่ะ
inflation targeting แล้วก็ใช้มานานแล้วนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็ทำให้การดูแลเสถียรภาพด้านราคาหรือว่าเงินเฟ้อเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยคือแบงก์ชาติดูแลได้ดีมากที่ผ่านมาคือ ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศอย่างอินเดียอินโดนีเซียนะคะประเทศไทยเนี่ย เงินเฟ้อเนี่ยต่ำ
ค่ะเรียกว่าคุมเงินเฟ้ออยู่หมัดละ
นะคะ อยู่หมัดแหละอันนี้จะคนในประเทศจะไม่เดือดร้อนเรื่องของเงินเฟ้อเด็ดขาดนะคะ
ค่ะ อืม
ทีนี้ถ้าเกิดว่าความเสี่ยงของของการที่จะเอา ที่เป็นที่เป็นข้อโต้แย้งกันก็คือว่าถ้าเกิดลดดอกเบี้ยปุ๊บเนี่ยนะคะก็คือเลิกใช้ เป้าหมายของเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยนะคะแต่มาดูแลของ exchange rate หรือว่าอัตราแลกเปลี่ยนแทนหรือว่าค่าเงินแทนนะคะอันนี้จะมีความเสี่ยงต่อการที่เงินเฟ้อเนี่ยมันอาจจะกลับมาสูงได้แล้วคนก็พูดถึงเรื่องฟองสบู่เพราะงั้น การใช้นโยบาย ในเรื่องของ อัตราดอกเบี้ยมาดูแลนะคะในเรื่องของค่าเงินเนี่ยก็เป็นเป็นข้อโต้แย้งอยู่ตลอดเวลานะคะ
อืม
บางคนก็บอกว่าและเราจะควรจะเป็นห่วงเอ่อ
ห่วงอะไรดีระหว่างห่วงเงินเฟ้อหรือว่าห่วงอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทแข็งค่า
เงินเฟ้อเออหรือห่วงหรือห่วงการส่ง ค่ะ ค่ะข้อข้อนี้ก็ต้องตอบเหมือนกันว่า แล้วแต่นั้นแล้วแต่มุมมองนะคะแต่ว่า แบงก์ชาติเนี่ยก็ยังยืนยืนยันที่จะใช้ inflation targeting อยู่ถ้าเกิดว่านโยบายเรื่องนี้ไม่เปลี่ยนก็จำเป็นก็ต้องดูแลเรื่องนั้นนะคะแล้วก็ยังบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลจะมีนโยบายใช้นโยบายการคลังนะคะหรือว่าการลงทุนขนาดใหญ่สองล้านล้านบาทนะคะยังดูแลเรื่องของมาตรการค่าครองชีพเรื่องแก๊สเรื่องน้ำมันนะคะเรื่องค่าไฟอะไรพวกนี้ยังดูแลอยู่เพราะฉะนั้นและยังเพิ่ม สามร้อยบาทเข้าไปอีกนะคะมันก็อาจจะมีคล้ายๆกับแรงกดดันเรื่องเงินเฟ้ออยู่
อืม
ข้อเป็นห่วงของของทางแบงก์ชาติก็ก็คือเรื่องนี้
คือ แบงก์ ยังห่วงแบงก์ชาติเองยังห่วงเรื่องของเงินเฟ้อ
ค่ะ
คุมไว้ทำให้ยังไม่กล้าที่จะลดอัตราดอกเบี้ยลงมาอย่างการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินเมื่อรอบที่ผ่านมาเมื่อต้นเดือนเมษายนเนี่ยก็คงอัตราดอกเบี้ยอ้างอิงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าหลายๆฝ่ายก็ออกมากระทุ้งว่าควรจะต้องลดดอกเบี้ยเพื่อดูแลตรงนี้ยังมีมาตรการอะไรอีกไหมที่ควรจะช่วยไม่ให้เงินบาทแข็งค่าขึ้นอย่างพรวดพราดเดี๋ยวพักสักครู่นะคะและช่วงหน้ากลับมาคุยกับอาจารย์เสาวณีกันต่อค่ะสักครู่ค่ะ ค่ะกลับมาสู่ช่วงที่สองของอนาคตเมืองไทยนะคะท่านผู้ชมคะเราคุยกันถึงอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทของไทยที่แข็งค่าขึ้นมากที่สุดในรอบ สิบหก ปีในช่วงเวลานี้นะคะก็ส่งผลกดดันต่อการส่งออกของไทยนะคะทำให้การแข่งขันเมื่อเทียบกับประเทศคู่แข่งที่เงินบาทเขาแข็งค่าขึ้นมาเพียงแค่เล็กน้อยทำให้แข่งขันลำบากมากขึ้นผู้ประกอบการโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี บอกว่ารับภาระจะไม่ไหวแล้วนะคะเดี๋ยวคุยกันต่อค่ะกับทางอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยรองศาสตราจารย์ดรเสาวณีนะคะอาจารย์คะวันนี้ถ้ามองผลกระทบที่อาจารย์ไปสำรวจ เอส เอ็ม
ค่ะ
อี สำรวจผู้ประกอบการในนามของมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ผู้ประกอบการภาค ที่เกี่ยวกับ การการภาคบริการนะคะภาคที่ใช้แรงงานเยอะเนี่ยจะบ่นว่าลำบากมากแล้วนะคะแต่ว่าอันที่ลำบากมากที่สุดคือ เอส เอ็ม อี นะคะเพราะว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยอาจจะสายป่านไม่ยาวเพียงพอที่จะ
อืม
รอไว้รอบหน้าว่าค่าเงินก็อาจจะปรับตัวนะคะแต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่าเขาไม่สามารถจะทานทนได้แล้วก็บอกว่า แล้วก็ต้องป้องกันความเสี่ยงนะคะเขาก็บอกว่าอยากจะเรียกร้องอะว่าว่ามีความช่วยเหลือระยะสั้นได้ไหมนะคะสำหรับการ
อืม
ที่จะให้ค่าธรรมเนียมป้องกันความเสี่ยงตรงนี้ ถูกลงสำหรับเฉพาะ เอส เอ็ม อี นะคะนี่ก็เป็นทางออกทางหนึ่งนะคะที่
อืม ค่ะ
อาจจะช่วยได้ทันทีนะคะเมื่อกี้เราพูดถึงมาตรการที่เราบอกว่าลดดอกเบี้ยมีความมี อะไรคล้ายกับว่ามี side effect นะมีผลต่อ
อัตราเงินเฟ้อ
เงินเฟ้อคนก็เป็นห่วงเรื่องนี้อยู่
คือ ก็ห่วงลดดอกเบี้ยก็กลัวว่าเดี๋ยวภาวะเงินเฟ้อจะตามมา
อ่าค่ะก็เลยถามมาตรการอื่นที่มีอะไรบ้างนะเมื่อกี้เราบอกกันว่า มีเงินไหลเข้ามาในตลาด ตราสารนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะถ้าเกิดว่าจะลดดอกเบี้ยนะพูดง่ายๆว่าดอกเบี้ยก็คือว่าให้เขาได้ผลผลตอบแทนที่ต่ำลงนะก็อาจจะใช้มาตรการภาษี
เขานี่คือเงินดอลลาร์ที่เข้ามา
นักลงทุนอ่าใช่
อ่า
นะต่างชาติที่เข้ามานะคะเพราะงั้นก็อาจจะใช้มาตรการภาษีในการดูแลเรื่องนี้ว่า
ค่ะ
ไปเก็บจากคนที่ได้รับ ค่าตอบแทนจากพันธบัตรเหล่านี้นะคะก็อาจจะดูแลเรื่องนี้ได้ระยะระยะหนึ่งนะคะ
อืม
ระยะสั้นสำหรับมาตรการภาษีนะคะ
ค่ะ
มาตรการของเรื่องของ
หมายถึงยังไงอาจารย์กำลังจะบอกว่าเสนอแนะให้เก็บภาษีสำหรับต่างชาติที่เข้ามาลงทุนในตราสารหนี้ระยะสั้นในประเทศไทย
ใช่ค่ะ
ควรเฉพาะควรจะเป็นเฉพาะระยะสั้นไหมคะ
ระยะสั้นเฉพาะระยะสั้นนะเพราะว่ายาวนี่มันไม่ได้หวือหวานะคะแล้วก็น่าจะห่วงเรื่องของระยะสั้นมากกว่านะคะ
อืม อืม คือถ้าเขามาลงทุนในพันธบัตรอายุสองปีห้าปี ก็ก็ดูเป็นการ long term investment
ค่ะ
แต่ถ้าเข้ามาประเภทพันธบัตรสั้นๆสามเดือนหกเดือนอันนี้แสดงว่าโอ้มากินส่วนต่างแท้ๆเดี๋ยวก็จะไปแล้วนี้นะคะ
ห้าปี ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะก็อาจจะพิจารณาเรื่องนั้น
อืม
บางคนพูดถึงมาตรการแบบยาแรงเรื่องของ capital control เรื่องของซึ่งซึ่งเราเคยมีบทเรียนนะคะอันนั้นมันเป็นเป็นยาที่แรงมากอะทำให้ตลาดตลาด
ช็อก
ตลาดหุ้นช็อกไปเลยนะคะ
<laughs>
สุดท้ายก็ต้องกลับมาแก้นะคะแต่ว่าคนก็บอกว่าในวันนั้นน่ะมันมันอยู่หมัดอะนะคะสำหรับเรื่องของเงินที่จะไหลเข้ามาแต่ว่าเรื่องนี้ก็ไม่ได้แนะนำนะคะ
อืม
อาจจะมีมาตรการประเภทอื่นในในบางประเภทในบางประเทศเนี่ยเขาใช้การ control การแลกเปลี่ยนเลยอะ
เป็นยังไงคะอาจารย์
ก็คือสมมุติว่า ต่างชาติมีเงินเข้ามานะแล้ววันที่จะแลกเปลี่ยนเป็นเงินแลกสมมติมีเอาเอาเงินดอลลาร์เข้ามาก็ต้องไปแลกเป็นเงินไทยนะคะแล้วมีโควต้าให้เขาแลกเปลี่ยนได้เท่าไหร่เนี่ยเมืองจีนใช้
อืม
นะเมืองจีนใช้ได้แลกเปลี่ยนได้กี่เปอร์เซ็นต์นะในช่วงระยะเวลาหนึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นมาตรการที่น่าจะศึกษาของต่างประเทศดูเพราะงั้น
ค่ะ คุม คุมเงินไหลเข้าเลย
อ่า ค่ะเงินไหลเข้ามาได้ไม่ได้ว่าไงแต่คุมการแลก
อืม
นะคะว่าคนหนึ่งจะแลกได้วันหนึ่งเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องไปดูมันมีมันมีวิธีการหลายใช่มีวิธีการคือค่าเงินมันจะเปลี่ยนไปมันขึ้นอยู่กับตลาดตลาดก็มีการแลกเปลี่ยนระหว่าง
อันนี้คุมอันนี้ก็คุมปริมาณอ่ะ
ระหว่างเงินบาทกับเงินดอลลาร์เราอนุญาตให้เขาแลกเปลี่ยนได้แค่ไหน
อืม ค่ะ
นะคะ
อาจารย์คือที่เราคุยกันทั้งหมดเนี่ยมันคือผลกระทบอย่างแรงการแข็งค่าของเงินบาทที่ส่งผลกระทบต่อภาคส่งออกนะคะแต่บางมุมอีกมุมหนึ่งการแข็งค่าของเงินบาทเนี่ยมันก็มีมุมบวกเหมือนกันนะอาจารย์
ใช่ก็ช่วยคนที่นำเข้ามาเพราะฉะนั้น ก็มีหลายฝ่ายนะคะโดยเฉพาะผู้ประกอบการเนี่ยทางหอการค้าไทยก็บอกว่าน่าจะถือโอกาสเนี่ยที่จะให้ผู้ประกอบการไทยได้นำเข้า ปัจจัยการผลิตและเครื่องจักรนะ
อืม
เช่นใครจะถือโอกาสเนี่ยปรับปรุงโครงสร้างการผลิตไปเลยเอาเครื่องจักรใหม่เข้ามาถ้าเกิด
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ไทยเนี่ย ต้องการจะประหยัดพลังงานต้องการจะลดปรับโครงสร้างการผลิตน่าจะถือโอกาสนี้นำเข้ามาเลยเพราะว่า
อืม
มันถูกหน่อยแต่ว่าถ้าเกิด เอส เอ็ม อี เนี่ยอาจจะมีเงินทุนหมุนเวียนนะไม่ไม่ได้มากขนาดนั้นก็อาจจะให้ทางการเนี่ยช่วยเรื่องนี้ค่ะ
อืม อืม
เพราะงั้นก็อาจจะถือวิกฤตเป็นโอกาสสำหรับการที่จะใช้การปรับโครงสร้างทำให้การผลิตได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะคือถ้านำเข้าพอช่วงเงินบาทแข็งค่าเนี่ยนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศก็ใช้เงินบาทน้อยลง
นะคะ ค่ะ
เคยซื้อหนึ่งดอลลาร์จ่ายสามสิบบาทตอนนี้ซื้อหนึ่งดอลลาร์อาจจะจ่ายแค่ยี่สิบแปดบาทอ่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสหนึ่งในการนำเข้าสินค้า
ค่ะ ใช่ก็อีกเรื่องหนึ่งคือการที่ไปลงทุนในต่างประเทศนะคะเรื่องนี้ก็จะถูกลงสมมติว่า รัฐบาลแล้วก็แบงก์ชาติก็ควรจะ support เรื่องนี้นะคะ
อืม
กระตุ้นหรือมีมาตรการทำให้คนเนี่ยไปลงทุนในต่างประเทศมากขึ้นที่ผ่านมาก็ยังทำได้ไม่ดีมากนักนะคะโดยคนไทยถามว่าแล้วคนไทยจะออกไปข้างนอกเนี่ยคนไทยจะมีปัญหาเรื่องภาษา
อืม
คนไทยจะมีปัญหาว่าไม่มีแบงก์ของของไทยตามไปที่จะบริการนะคะมีหลายเรื่องมากเลยที่อาจจะไม่รู้เรื่องกฎหมายทั้งหลายแหล่นี้เราบอกว่าก็ไปลงทุนในประเทศเพื่อนบ้านนะคะในในถือโอกาสในตอนนี้แต่ว่ามันก็ยังทำได้ยากลำบากอยู่
ค่ะ อืม
ที่ผ่านมาก็ประมาณไม่ไม่เยอะนะคะหมื่นกว่าล้าน แต่ว่าต้องทำได้มากกว่านี้นะคะก็เป็นจะเป็นทางที่ทำให้ค่าเงินของเราคือเอาเงินออกไปบ้าง
อืม
ฮะ
อืมค่ะถ้าฟังดูแล้ววันนี้เนี่ย ผลอาจารย์ชั่งน้ำหนักการแข็งค่าขึ้นของเงินบาทในขณะนี้เนี่ยถ้าชั่งน้ำหนักระหว่างข้อดีข้อเสียวันนี้อาการทางข้อเสียมันสาหัส
ข้อเสีย ข้อเสียมากกว่าเยอะในตอนนี้นะคะถ้าเกิดว่า
อืม
ถ้าสัมผัสผู้ประกอบการจะรู้ว่า เสียงบ่นเนี่ยแบบแบบมากมากเลยนะคะถ้าเกิดว่า เราจะบอกเฉพาะผู้ส่งออกแล้วนะคะแต่ว่าซัพพลายเออร์ของผู้ส่งออกยังมีอีกส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นเอส
อืม
เอ็ม อี โดยส่วนใหญ่ถ้าผู้ส่งออกเนี่ยตายปุ๊บมันก็จะมีกระทบไปที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เกี่ยวกับแต่เขาส่ง
อืม อืม
part เล็กๆน้อยๆส่งให้
ห่วงโซ่มันโยงใยกันไปหมด
ใช่ใช่ ใช่นะคะเพราะงั้นตอนนี้เหมือนที่เราเกริ่นแล้วว่ามันแข็งค่าที่สุดในรอบกี่ปีฮะ
อืม สิบหกปี
สิบหกปี มันกระเทือนมากจริงๆ
พอมองพอขึ้นเลขสองปุ๊บเนี่ยอาจารย์สองปลายปลายมันนึกย้อนไปถึงตอนที่เราเอ่อตอนที่ก่อนลอยตัวค่าเงินบาทเราอยู่แถวแถวยี่สิบหกบาทต่อดอลลาร์วันนี้เราอยู่แถวแถวยี่สิบแปดบาทห้าสิบห้าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ
ค่ะ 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 ใช่ไงคือการเปลี่ยนแปลงนี่มันไม่น่าเชื่อมันจะมีวันนี้กลับมานะคะแต่ว่า ก็ทำให้คนที่ปรับตัวไม่ได้ยังมีอีกเยอะมากนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องยอมรับว่าเราอยากจะใช้ เงินตราสกุลอื่นในการขายนี่แหละฮะอีกทางหนึ่งก็บอกก็ไปขายกับชายแดนนะคะชายแดนก็อาจจะเป็นทางออกอีกทางหนึ่งนะคะเพราะว่าใน ในอาเซียนที่จะบูมขึ้นมาเนี่ยผู้ประกอบการก็เรียกร้องให้การเปิดด่านการอำนวยความสะดวกในด่านนะคะการค้าชายแดนนี่อาจจะเป็นทางออกอีกทางหนึ่งเพราะว่ามันก็ใช้เงิน
แต่ว่า
ที่
ถ้ามองวันนี้การค้าชายแดนก็บูมมาก
ค่ะ
เมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้านี้สองปีเนี่ยตัวเลขพุ่งขึ้นมาอย่างมากสำหรับค้าชายแดน
ใช่ค่ะแต่ยังทำได้อีกนะคะเพราะว่า
อืม
ด่านที่มีปัญหาเนี่ยยังคือให้เปิดด่านให้มากกว่านี้แล้วก็อำนวยความสะดวกเรื่องของการ เรียกว่าไง trade facilitation คือการอำนวยความสะดวกทางการค้านะคะ
อืม
แล้วก็ด่านบางอันมันก็จะมีเวลาปิดเปิดของมันเรื่องของความมั่นคงมันถ้าเกิดดูแลเรื่องนี้ไปก็อาจจะช่วยได้ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะเห็นทางปลายสัปดาห์นี้สภาอุตสาหกรรมก็จะมีการคุยกับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ก็เป็นอีกมาตรการหนึ่ง ค่ะ ค่ะ
นะคะเพื่อที่จะนำเสนอต่อไปยังภาครัฐหามาตรการที่จะสกัดไม่ให้เงินบาทนั้นแข็งค่าอย่างพรวดพราดมากเกินไปนะคะก็วันนี้ในมุมมองของอาจารย์คิดว่าสิ่งที่น่าจะทำหรือสิ่งที่ต้องทำสำหรับประเทศไทยกับค่าเงินบาทเนี่ยควรทำอะไรคะ
ควรจะต้องมีการดูแลนะคะ จะใช้มาตรการอะไรก็ตามเนี่ยทางการเนี่ยควรต้องคุยกันอย่างรวดเร็วแหละนะเพราะว่าผลกระทบเนี่ยมัน มันรุนแรงมากนะคะคือว่า
อืม
คือถ้าเกิดว่าเราจะแข็งค่าขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ ขณะที่อย่างมาเลเซียแข็งค่าขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผู้ประกอบการเรียกร้องให้แข็งค่าขึ้นในทิศทางแล้วก็เดียวกันแล้วก็ในปริมาณที่ไม่แตกต่างกันแล้วก็ไม่รวดเร็วแล้วก็ไม่ผันผวน
เดียวกัน คือผู้ประกอบการอยากได้แบบเงินบาทที่มีเสถียรภาพ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปในทิศทางเดียวกับประเทศคู่แข่งในประเทศอา อาเซียนด้วยกันเอง
ค่ะ
นะคะเพื่อที่จะได้ไม่เสียเปรียบในเชิงของอัตราแลกเปลี่ยน
ในการแข่งขันน่าจะได้สู้กับเขาได้นะคะนี่คือสิ่งที่
อืม
เรียกร้องคือไม่ต้องบอกว่าอย่าให้มันอ่อนอ่อนนี่เราไม่ได้เขาไม่ได้พูดถึงละแต่ว่าแข็งค่าขึ้นตามภูมิภาคที่เขาพูดกันนะคะเพราะฉะนั้นก็
อืมค่ะ
ก็เรียกร้องให้ไม่ว่าจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องนะคะ แบงก์ชาติหรือว่าทางการที่เกี่ยวข้องที่จะใช้มาตรการอะไรก็ตามเนี่ยก็คงต้องมาดูแลโดยเร็ว
ค่ะ
ค่ะ
เพราะแน่นอนวันนี้ผู้ประกอบการบอกแล้วว่าส่งออกเนี่ยลดน้อยลงไปนะคะพอเงินบาทแข็งค่าขึ้นแข่งขันได้ยากขึ้นการส่งออกลดน้อยลงไปโดยภาพรวมการส่งออกของประเทศที่บอกว่าเป้าหมายตั้งไว้ เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเดินไปถึงตรงนั้นได้ยากมากขึ้นนั่นเองนะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ที่มาเสนอแนะแนวไอเดียนะคะที่จะหาทางออกร่วมกันกับอนาคตของเงินบาทของไทยในขณะนี้ขอบคุณมากค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะท่านผู้ชมคะช่วงหน้ามาดูเรื่องทองคำนะคะหลายๆคนถามว่าบาทละ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
หมื่นหกพัน จะได้เห็นไหมพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ